หลังจากแข่งฟุตบอลการกุศลเสร็จแล้ว บ้านสวนก็
ตอนนี้ก็มีงานครับคึกครื้นครับ
ครึกครื้นมาก
ทั้งครัวก็คึกครื้นฮะทำอาหาร ส่วนทางด้านนี้ก็สงสัยไปหาปลาหมดบ่อมาแล้ว มันจะโดนมันจะโดนเหือ
มันมีเหืออยู่
มันมีเรือล่มอยู่
เรือที่ไหนมีอยู่นี่
เอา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 
อ่าต้องเชื่อเขา
เชื่อพ่อแสวง
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยเนี่ยลงมาวันตรงนี้
อ๋อ
ลงไปยืนตรงนี้
เออตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
สองสาม
โอ้ หว่านทางยาวก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะคลองยาว
วางตาม
ตามลายของคลองเลยอ่ะ
ตึกไหมตึกไหม
จะโดนไม้เปล่าพ่อ
อ๋อว่าไงแหวง เจ้าบอกให้เขาวานหาไม่โอ้ย
มีเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
พอดีลงเลย
เอาละครับมีคนต้องลงแล้วครับ
เป็นยังไง
ถอดเสื้อเสื้อเดี๋ยวเสื้อเปื้อน
กางเกงถอดไหม
เออถอดเลย
อ๋อ
อาบน้ำเดียว
<laughs> ลึกนะลึกนะ
อาบน้ำยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอาบครับ
เออ
ทูนบ่ยาดึกๆว่ะ มันมีอะไรวะเงียบเลย
แล้วมันลึกด้วย
อ่าหลุดแล้ว บอก
พ่อไม่ได้หวานตรงนี้พ่อหวานตรงนู้นตรงสามเหลี่ยมนู้น
โอ้ ไหนไหนไหน อุ้ยปลาอะไรอ่ะว้าย ปลาขาวเหรอ
ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียน
เนี่ยพ่อครัวอยู่นี่เลยเนี่ยทั้ง
เอาแถวแถวนี้ก็ได้
ตรงไหนก็เอาเลย
ได้หมด
โอ้โห โอ้โหบรรยากาศได้ว่ะ บรรยากาศได้ดูสิ
เอาเอาวางไว้นั่น
เฮ้ยถ้านอน
แหวางไว้งั้นเลย
เดี๋ยวถ้า
หาทำมัน
ถ้าใครนอนพรุ่งนี้เช้าตื่นมาหวานอีกนะ
พรุ่งนี้เช้าจะไปเอา
เออไปเอาบ่อนู้น หรือจะเอาบ่อพี่โน่นน
ฮะ
เอาบ่อพี่โน่เอาปลาบึกให้ได้ใครบอกเก่งอ่ะ
โอ้เก่งมันเก่งปลาปลาบึกมัน
เก่งไหมพ่อเก่งไหมเก่งไหม หาปลาเก่งไหมล่ะ
โอ้หว่านแหเก่ง
หว่านแหเก่ง
ไหนคนไหนหวานคนไหน
เขาบอก นู่นไงมืออาชีพเบอร์ห้านู่นไงชัยยาชัยยา เขาบอกมืออาชีพหาปลาเลยนะ
มืออาชีพเลยใช่ไหม ถ้าไม่เตะบอลก็ทำประมงว่างั้นเถอะ
จะทำประมงเป็นอธิบดีกรมประมงนะ เดี๋ยวเสียเอกำลังจัดมา
น้ำอยู่ในกระติกนี่มีมั้ง
ยกให้ต้อมว่ะ ต้อมมันก่อไฟเก่งว่ะ
มีใครใส่ไฟเก่งไหม
อันนี้ ไอตัวก่อไฟเลยเนี่ย
เหรอ ตัวใส่ไฟเลยเหรอ
เออ เออใส่ให้เขาเลิกกันได้นะเก่งสุด
โอ้แม่ครัวก็ง่วนเชียงมากเลยนะ
ไม่ใช่เด็กสมบูรณ์เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เด็กสมบูรณ์เหรอ ง่วนเชียงเหรอ
ทำอะไรเลี้ยงวันนี้
ทำน้ำยาค่ะ
โอ้
โอ้ยเมนูเร่งด่วน
เมนูเร่งด่วน
ไปตลาดสดไม่มีของขาย
เอา ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมันเป็นตลาดกับข้าวอ่ะพี่รัตมีให้เราซื้อได้ปลาทูมาสองเข่ง
เออ
เลยมาทำน้ำยาเลย
หมูเหรอ
เนื้อค่ะพี่รัตเนื้อโอ้ไม่มี
อืม
ใช่ใช่ใช่จะทำส้มตำ
ไปแล่เนี่ย
โอเค
ทางด้านนี้ก็นี่ นอกจากจะเป็นนักฟุตบอลแล้วยังเขาบอกว่าเขายังทำอาหารแซ่บๆเก่งกันด้วยนะ ชัยยา อ่ะพี่ไข่ย้อยอันนี้ไข่ย้อย เออ
ไอเมนูลาบ
พ่อครัวจะทำเมนูอะไรจ๊ะ
จะลาบ
ไก่จะลาบ
ลาบลาบอีหยัง
ลาบตะเพียนครับลาบปลาตะเพียน
ลาบปลาตะเพียน
ครับผม
ก้างเยอะมากนะ
ก็เดี๋ยวเราแล่เอาเฉพาะเนื้อมันแล้วก็มาสับ
อ๋อ ปลาตะเพียนค่อนข้างตัวใหญ่เนาะ
ได้เยอะได้เยอะ
มันตัวใหญ่นะเนี่ย
ครับพี่ใหญ่
เขาบอกว่าถ้ากินตะเพียนต้องกินสักตัวเล็กๆก้างจะได้ไม่แข็งว่างั้นนะแต่เราก็สับได้เนาะ
ได้ได้ครับผมสับสับได้ใครใครครับผม
อ่า โอ้
พอ
ป้าดท่านประธาน
โจอยู่อ่ะมันขึ้นลอยเป็นตัวใหญ่มากเลยนะปลานิล
ท่านประธานเหนื่อยไหม
เนี่ยบอกข้างเนี่ย
เหนื่อยบอ
กินน้ำซ่า
ก็ไม่เห็นเหนื่อยนะก็ไป
ไม่เห็นเหนื่อยแต่ทำไมดูซึมซึม
น้ำน่าจะเช้าเล่นได้
เอามันก็ยังไม่เมาไง
เล
อ๋อ
น้ำซ่า
นั่งขนาบข้างด้วยลูกชายซ้ายขวาเลยนะ
ย โอ้ ลงได้กันแบบ เจ้มจนมากเลย
อันนี้อะไรคะเผาเกลือเหรอ
ใช่ครับ
นี่ทากันสดๆบนเตาเลยนะคะ อุ้ย โอเคอ่ะเขาทำเป็นนี่หว่า ไม่รอตะไคร้อะไรมะกรูดอะไรเลย
ไม่ต้องแล้วครับ
เผาสดเลยนะไม่คาวหรอกเนาะ
คงทำปลาเก่งนะอ่าดูดิ โอ้โหอยากมากินปลาย่างนี่มาได้ตลอดนะต้อมนะ มาได้ตลอด โอ้เขาทำแบบนี้เลยเก็ต
ปกติมันต้องมีแป้งมันด้วยครับพี่เพื่อให้มันเกาะ
เหรอ
เออใช่ใช่ขาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอ
เพื่อให้เกลือเกาะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ้าวอันนี้เราเพิ่งรู้เทคนิคนะ
มันจะสุกก่อนไหมไหมเนี่ยมันจะไหม้ก่อนสุกไหมเนี่ย
ไม่ครับพี่
เหรอ
มันเป็นหนังติดหนังครับ
อืมแล้วทีนี้มันหนังก็จะลอกออกได้ใช่ไหมคะ
หนังก็คือผ่าข้างหลังเนี่ยครับแล้วก็พลิกออกได้เลย
อ๋อ
แล้วเวลาตรงกลางกลาง
ดูแล้ว
กลางตรงกลางปุ๊บก็แค่ตัดหางตัดหัวแล้วก็ดึงออก
นี่มันพ่อค้าปลาเผาชัดๆนะเนี่ย รู้เทคนิคทุกอย่างเลย
มันน่าหน้าลักษณะน่าจะเป็นปลาไข่ด้วยมั้งเนี่ยมีไข่ไหม
ไม่ใช่ ไม่มีครับพี่
เหรอ
ปลานิลไม่มีครับพี่
อ๋อนี่ปลานิลเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไซส์แบบ
มันไอ้ปลาตะเพียนน่าจะไข่
ตะเพียนไข่ทั้งปีทั้งชาติ
เพราะว่าท้องมันใหญ่มาก ตะเพียนน่ะ เอ้ยแต่หาปลาเขาหากลางคืนกันนะ
อีกที่
เหรอ
เวลาออกหาปลาส่วนใหญ่เขาหากลางคืนนะปลาเขาหากินเบ็ดนะหากลางคืนนะ เออมันไม่นอนนะกลางคืนน่ะ
ปลาไหมเนี่ยเนี่ย
มัมเอ้ย
เอาเลย
หมีเอ้ย
เอาเลยแหก็อยู่นี่ไง
ไปแล้วค่ะ ไปตามหากระเทียมค่ะตะไคร้ใบมะกรูด
ไปทีละสามคนเลยโอ้กำลังคนเยอะ
แม่ไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
โอ
อ่อน้อ่อนอ่อน
อ่าร้านส้มตำก็เปิดนะคะ ร้านส้มตำตำปลาร้าหน่อยนะ
แต่ยังว่าเวลาเวลาบอล เวลาบอลส่งมา
เดี๋ยวพรุ่งนี
แบงค์ชลบุรี
้ค่อยหวานอาหาร
พรุ่งนี้เช้ามีให้หวานสามบ่อ
มีให้เลือกมีให้เลือกหลายบอ
พรุ่งนี้เช้ามีให้หวานสามบ่อ
อ่า
มีบ่อ
เออ
นี่บ่อมี
บ่อนู้นปลาใหญ่มากบ่อพี่นุ
บอกพี่นุบอเดียวก็จบแล้ว
บ่อพี่กระทรวงปลาตะเพียนตัวเท่านี้โอ้โห
เอาไปกินก่อนไหมลูก
ก็ รอข้าวเหนียวนี่แหละ
กินให้ถูกแล้ว มาแล้วนะ
ข้าวเหนียวนี่นะ จิ้มแจ่วบองนี้
เอาเอาเอาไปกินก่อนเพราะพี่เขาตามอยู่
บองนี่อร่อยนะคุณรัชนีนี่นี่ นี่ อื้อหือหอม ลองไหม ลองดูอร่อยจริง เดี๋ยวจะติดใจ
ผมคนกรุงเทพนะ
ลอง เดี๋ยวจะติดใจ
มีเป็นตัวไหมครับ
อืมนี่แหละหอม จะ เป็นไง
อือหือ
ยิ่งกินกับเนื้อย่างนะ
วางไว้เลยครับพี่
อืมเนื้อทอดเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ได้ข่าวว่าขึ้น
พี่บุ๊กลองดู
คนนี้เหรอที่ขึ้นโมงอ่ะ
อ่ามงมง
ที่เขาแซวว่าน้ำหนักเยอะแต่กระโดดเทคตัวได้อ่ะ
เอาแจ่วบองไปหนึ่งกระปุกเลย
<laughs> อัดฉีดเหรอ
อัดฉีด
ทำเป็นตะแสบเถอะเนาะพอค่ะ อันนี้ลุยเองเลยนะคะ
ใครตามเองโอ้โห
พูดนะ
กองหน้าตัวจี๊ด
ปองแปงปองแปง
นักฟุตบอลเราเก่งนะ
อ่า
ทำอาหารการกินได้ทุกคน
คือบอลก็ต้องเตะนะกับข้าวก็ต้องทำปลาก็ต้องหา
เออ
นี่พี่ก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเอาไปคั่วไฟ
กะเพรากะเพราเพียบเลย
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แค่นี้เลย
กะเพราเยอะมาก
โอ้ยผักอีตูเยอะนะ
อันนี้อะไร
กะเพรากะเพราลี่ตู
ส่องส่อง
อันอันนี้ไข่ปลาตะเพียนครับ
ส่องไฟไปอยู่ เดินส่องไฟเกือบถึงโรงงานซ้ายมือ
กับกับไส้ปลาตะเพียน โอ้โห
เห็นเลย
ทำเก่ง
แล้วต้องทำอะไรคะ
ต้นผักอีตู
ทำห่อหมก
อ๋อ
อ่าทำห่อหมก
เดี๋ยวพี่มีไฟฉาย
หมกหม้อหรือหมก
หมกใบตองเนี่ยครับอ่าแล้วเราใส่ใบตองครับ
ใบตอง
เก่งว่ะ
ปรุงยังไงปรุงยังไง
ก็ใส่ปลาร้า
ไม่ได้ใส่ปลาร้าไม่ได้ใส่ใส่น้ำปลาร้า
<laughs> อ๋อปลาร้าอ่าใช่ครับ
ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคป่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหใช่เลย
แล้วแล้วก็ชูรสครับ
<laughs>
อืม
เออ
น้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด
จริงๆน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเนี่ยไม่ต้องมาใส่ชูรสแล้วนะเพราะว่าเราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อครับแต่เราก็ใส่ชูรสนิดหน่อย
อืม
ความเคยชิน ความเคยชิน
ความเคยชิน ปึ๊บเอาละครับเขาห่อ
โอ้เอาใบตองลนไฟก่อน
เก่งนะ
มันไม่น่าจะ
การห่อสวย
อยู่กับคนนี้ไม่อดตายนะคะ ผู้สาว
นี่นักฟุตบอลเราเก่งทุกคนครับ
สาวๆที่ไหนคะบอกเลยนะคะ อยู่คนนี้ไม่อดข้าวอดน้ำ
อืม
ก็เห็ดเป็นเนาะห่อหมกกับบกเป็นได้ป่ะนี่เอาเอา
พอเป็นบ่ล่ะ
ห่อเป็น
พบปอนใดครับ
ดูแล้วพอได้อยู่
พอได้อยู่ครับ
ตกลง
แล้วเราไปจี่ไฟหรือว่านึ่งคะ
ใช่ใช่จีไฟครับ
จี่ไฟ
อ่า
ไอ้ภาพบอกหวยออกสี่สี่เราก็ดีใจมากเลย เพราะเราซื้อสี่สี่เนี่ย เนี่ย
มันงวดเก่า
มันเอางวดเก่ามาให้ดู
อ่า
ดีใจเก้อเลย
แล้วทำไมไปซื้อเลขเก่าอะคะ
โอ้โหเนี่ยสี่สี่ มันบอกหวยออกสี่สี่ ให้ชิมอะไรครับ
เขาปรุง
ชิมอะไรครับเสร็จแล้วเหรอครับโอ้โหพ่อใช้ใช้พ่อครัวสามคนเลยเหรอครับ
อันนี้มือซอย
มือซอย
เออ
อ๋อขยัน
ซอยเก่งมากคนนี้
เหรอ
เออเนี่ยไอ้ไก่ชอบเลย
พูดถึงซอยหอมใช่ไหมคะ
ซอยหอมครับ
ซอยหอม
เดี๋ยวคิดเป็นอื่น ใช่ป่ะ ใช่ใช่อันนี้
เดี๋ยว
จัดไป
เดี๋ยวจะเดินชิมอะไรเนี่ยน้องเขายังทำไม่เสร็จเลยนี่ทางนี้
ทำไม่เสร็จเหรอ
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยนี่มารอชิมแล้วนะ
มาดูเขาจะปรุงลาบปลาตะเพียนกันแล้วเด้อ
โอ้
อืมอุ้ย
โหเฮ้ยทำน่ากินว่ะ
ทำตัวเดียวเหรอเนี่ย
ไก่
สองสองตัวครับ
อ๋อ
สองตัวใหญ่อะแล่เฉพาะเนื้อ
อุ้ยเท่ากับเป็ดตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยจริงๆอืมแล้ว
เนื้อมันเยอะมาก
เนื้อขาว
ทำดึกๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครกินหรอกเพราะว่าอิ่มกันหมดแล้ว
โอ้เนื้อขาวจั๊วเลยนะเนื้อปลาตะเพียนนะ
ยังกับหมูเลย
เออ
เออ
เนื้อขาวมันสดไงมันสด
ใส่น้ำปลาบ่
<laughs> เอาอีกแล้ว
เออ
คนคนคนที่ได้คนที่ได้นี่
น้ำปลาน้ำปลา
ศรีสะเกษศรีสะเกษอ่ะรู้เรื่อง
ศรีสะเกษดิ
เรียกอะไรน้ำปลาติ โอ้ย
ไปบอกเป็นเลย
ทำไมอะเขินนะ
เออโอ้
โอ
เออ้
ยปลาตะเพียนค่ะ ทำอยู่ครึ่งค่อนคืนนะคะ
เออ
แต่มันเป็นอาหารที่ทำยากจริง
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไก่มา มาอยู่ร้านอาหารเลยดีกว่า
อยู่ร้านอาหารแล้วครับ
เออ
ร้านอาหารอะไร
ร้านอาหารเดี๋ยวทำ
ครัวกำภูเหรอ
สนามเสร็จก็จะมีร้านอาหารด้วย
ครัวกำภู
อยู่ที่สนามฟุตบอลด้วยนะ
ต้องเป็นแบบเมนูอินดี้นะครับ
เอออินดี้เลย
คืออยากทำก็ทำ
เออ
ไม่อยากทำก็จะไม่ทำนะ
อืม
โอ้มันอร่อยตรงนี้แหละเนี่ยสองซ้อนแล้วน่ะนะ
โอ้ยถ้าใส่น้ำปลาน้ำปลานะถ้าใส่น้ำปลาร้านะ
ครับ
นัวเลยนะ
ไม่ต้องใส่ผงพวกนี้ก็ได้นะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ ต้องใส่น้ำปลาร้าก่อน
ผมใส่ไปแล้วไม่
น้ำปลาร้าข้าวนัวใส่แล้วเหรอใส่หรือยัง
ไม่ผมใส่พวกนี้ไปแล้วไง
ทำไมมันเหลือน้อยจังจะพอไหมนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรใส่
อุ้ยแต่เนื้อปลาน่าจะนุ่มนะ
ถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้าไม่อร่อยนะอันนี้เรื่องจริงใช่
จริงเหรอ
มาชิมกันได้ไหมครับ
ปรุงยาก โอ้ยไม่พอ
ชิมก่อน
ฮะจะชิมก่อนเหรอ
อุ้ย
ชิมดูรสชาติก่อน
เป็นนัวไหม นะ ก็บอกแล้วว่าน้ำปลาร้าเราไม่เหมือนใคร
วันนี้เขามีความเป็นเขามีความเป็นเชฟ
เออ
เฮ้ยจริงจริงจริง
นะมีความเป็นกุ๊กนะ
เออเขาต้องชิมก่อนเพราะว่าอันอื่นมันอาจจะ เละหวาน
ไม่แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน
แต่บางยี่ห้อก็หวานบางยี่ห้อจะเค็มนะ อืมส่วนของเราอ่ะ
อืม
นัวครับ
เนี่ยดูอ่ะ
อยู่เป็นนะเนี่ยเออ
ใช่ใช่ใช่ รอชิมตั้งนานแล้วเนี่ย
เพื่อนก็เก็บภาพน่าดูเลย
รอ
มายืนคุมอย่างเงี้ยมันก็มือสั่นเนี่ยแล้วหันมือตัวเอง
ไม่จริงๆพี่โจแอบลอกสูตร
พี่ไม่ลอกสูตรหรอกครับ
คั่วเลยครับ คั่วให้สุก
เพราะว่าเห็นทำตั้งแต่หกโมงตอนนี้ปลาเข้าไป จะสามทุ่มแล้วยังไม่ได้รับประทานนะฮะ
อ่า
คนคนกินเมาแป้ไปแล้ว
ครับ เออ
ตอนตอนนี้นึกถึงข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ
เออไม่ใช่ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ
เออ
เออ
นะข้าวเหนียวยังอยู่ไหม
โอ้ก็ ข้าวเหนียวหมดโกรธเลยล่ะ
อันนี้ผมผมไม่รู้ว่ากินเผ็ดกันหรือเปล่าเลยไม่ได้
เอาเลยเต็มที่เลยเอาเอาสูตรหนูเลย
เออเอาเอาเอาตามสไตล์เราเพราะว่าถ้าจะไปถามเนี่ยคนประมาณยี่สิบคนเนี่ย
ไม่เหมือนกันนะ
ปรุงยังไงก็ไม่ไม่ได้แล้วบางคนบอกไม่กินเผ็ดเออ
เอาสูตรเราเลย
ต้องอร่อยพี่ก็ต้องอร่อยกัน
เป็นได้
อืมอร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
อ่ะตักใส่ช้อนไปให้พ่อแหวงเลย
แต่ออกเค็มนิดนึงนะ
ใช่ครับ
เอากินกับข้าวเนาะ
อืมล่ะ
ไอ
พลาด
ผมใส่เกลือไปแล้วไงตอนแรก
ใส่เกลือด้วยไง
ลืม ลืม
ตอนตอนที่คั่ว
ลืมใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็
ก็เพิ่มเนื้อปลาเข้าไปเพิ่ม
มาเติมนี่ไง
อ๋อ
เนื้อปลาเข้าไป
เออ
ไม่มีแล้วเนื้อปลาหมดแล้ว ต้องไปหวานใหม่ละ
ต้องไปหวานใหม่เออ
แต่นิดเดียวนิดเดียว
เออ
ที่เหลืออร่อยเลยแต่พ่อแสวงบอก โอเคซิกเกอร์แลตแน่นอนเอาลองไปเอาพ่อแสวงดู
พ่อก็กินเค็มไง
เออลองลองลองไปให้พ่อแสวง อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อแสวงชิมก่อนเพราะว่าเขาเป็น
เขาเป็นเชล
เขาเป็นเซียนด้านลาบปลาตะเพียนเลยนะจะบอกให้
โอ้โหคำใหญ่มาก
สมัยผมอยู่ปสองเนี่ยผมพายเรือให้เขาเขาไปหาปลาตะเพียน
เหรอ
ลาบกันหัวเรือเลย เออ
อันนี้ที่พูดนี่คือชมใช่ไหม
เออเรียกก้อยสิ
อืม
เอาลองดู
จะลาบ ลาบของ
อันนี้ของ
เดี๋ยวได้หลายอย่าฝ่าเปิดเด้อ
หลานชายหลานชายเอา
เดี๋ยวพ่อรอแป๊บนึงพ่อพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอกล้องหน่อย
รอกล้องทีวีเข้ามาหลายก็ช่อง อ่ะ
โอ้โหหล่อ
เอาตามตรงนะเอาตามตรงนะ
อ๋อ
เอาตามตรงนะ
คนรอลุ้นเยอะ
เพราะมันชิมไม่ถูกอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
มันเพราะ
มันขาดมะนาวเลย
คุณรัชนีตั้งให้เรากินจืดแล้วอ่ะ
ก็เลย
อ๋อ
อันนี้มันเค็มเป็นนิดหนึ่งอ่ะ
นั่นไง
อ้าว
โอเครสชาติโอเค
คือรู้สึกว่า
เออ
เพราะว่า
มันเค็มเพราะว่า
มันเค็มไปนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บมะนาวให้
อ่า
ขนาดพ่อแสวงกินเค็มแล้วนะจ๊ะที่รัก
จริงๆจริงๆพ่อพ่อไม่ได้กินจืดหรอกมันเค็มจริงเขาใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา
<laughs> อ๋อ
เกลือเกลือ
เออมันเค็มจริงเค็มจริงเค็มไปหน่อย
แต่ว่าเค็มจริง
สุกย่างสุกย่าง
มาแล้วครับที่เด็ดที่เด็ด อันนี้เขาเรียก
อันนี้อะไร
ไอ้หมก พุงปลาตะเพียน
หมกพุงปลาตะเพียนว้
ใช่มันจะมีรสออกออ
บวกมี
า
ก
มีไข่ด้วยใช่ไหม
มีไข่ด้วยแล้วก็จะมีออกขมนิดหน่อย
อืมโหเอาเอาตรงนั้นเลยก็ได้ตรงนี้เลยก็ได้อ่า
อืม ตรงนี้เลยเนาะ
คือขมนั่งมันขี้มันแน่เลย
มามันไอ้มันไอ้มันจะมีดีของปลาตะเพียนอยู่อ่
อ๋อ
อ๋อ
ข
า
เขาจะมีดี
มดี
อ่าใช่
ปลาเขาจะมีดีปลา
เราเราไม่ได้เอาเอาไส้ของปลาตะเพียนมาด้วย
อืม
เราเอาแต่ไข่แล้วก็พุง
โอ้โหหอมอุ้ยหอมมาก ว้าว เฮ้ยเขาทำน่ากินจริงนะคุณรัชนี อุ้ยไปห่อขายนี่น่าจะได้ตังค์นะเนี่ย
อืม
แต่ไข่ปลามันหายากพี่โจ
เอา
โอ้
ไข่ปลาตะเพียนหายากอยู่เหรอ
ใช่ใช่ครับปลาตะเพียนหายากครับ
อืมอร่อย
เป็นไง
อร่อย
อีหลีบ่อย่าเบาเล่นได้
ไข่มันมัน ไข่มันมันอร่อยหอม
ขอข้าวเหนียวจิ้มหน่อยนะ
ไข่มันหอม
อร่อย
แต่เนื้อเนื้อเขาก็หอมนะ
ใช่ เนื้อปลาตะเพียนมันมัน
ทำเก่งมากเลยอ่ะ
เออ
นะ
อร่อย
อร่อย
ดูไม่ออกว่าเป็นปลาตะเพียนนึกว่าเป็นปลาคาเวียร์มาจากไหนอะไร
เออ เดี๋ยวให้พ่อแหวงชิมหน่อยพ่อแหวง
ไปไปไปเมียแหวง
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา
เดือนเจ
ย้อนเพิ่นเป็นบ่าวมาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
็ดฝนเม็ด น้อยน้อย ตกจอยจอย เป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ
เกิดหวนภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์
ยามสายฝน ริน
บ่าวมหาสิผ้าไตบันไดนิพพานย้อนบวชเรียนตั้งสิบพรรษาสึกออกมาปรับโตบ่ทัน
ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกพัก
อย่าน้อยใจเลยบางอ่อน
กะแยงหิน
อ้ายจะสวดชินบัญชรกล่อม
หิน